สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ เก้า พฤศจิกายน ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยง ใกล้ๆเที่ยงแล้ว อากาศดีค่ะวันนี้ อุณหภูมิ ห้าสิบเอ็ด องศาฟาเรนไฮต์ ก็ประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ว่าก็เลย จะออกไป ดูลาดเลา ที่เขื่อนที่ Maryland นะคะ ชื่อว่า Conowingo จะมีเป็นฤดูกาลที่นกอินทรีเขามา มาประชุมกัน คงมาหาอาหารจับปลา ก็ จะมี คนที่ชอบถ่ายรูปพวกช่างภาพต่างๆ เขาจะมาถ่ายรูปกัน แต่ว่ากลุ่มที่โอ๊ตเข้า เขาจะมี ทริปถ่ายรูปกันพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้จะไปดูลาดเลาก่อน อากาศมันไม่หนาวมากนะคะ แต่ว่าเตรียมเสื้อไปเผื่อ แล้วก็อุปกรณ์อยู่ในนี้แล้ว ขาตั้งกล้องนะคะ เรียบร้อย แล้วพรุ่งนี้จะพามิสเตอร์ไปอีกรอบหนึ่ง งั้นตอนนี้ไปกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเจอกัน แล้วก็มาถึงนะคะ แต่ดูเหมือนว่า เขาจะปิดอ่ะ เพราะว่า ประตูเข้าไม่ได้เลยล็อก ก็เลยลองเดินมาดูนะคะ เนี่ยค่ะ เดินไปจากตรงนี้มันมันมีทางให้เดินได้ก็เลยลองเดินดูมาเรื่อยๆนะคะ นั่นไงคือเขื่อนเห็นไหมสะพาน ข้ามมานั่นแหละ นี่ไงมีนกอินทรีตรงนู้น โอเค เดี๋ยวเดินกลับไปเอา อุปกรณ์ดีกว่า แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ก็ได้
ไม่เป็นไร
มีเจ้าหน้าที่เขาเห็นเดินไปเดินมา เขาเลยเดินเข้ามาเรียก ก็เห็นป้ายปิดว่าปิดอ่ะ ป้ายติดหน้าหน้าประตูว่าปิด เจ้าหน้าที่บอกว่าเขาลืมปรับ ก็ เดี๋ยวต้องไป ต่อนะอีกนิดนึง มันเป็นอีกลานจอดหนึ่ง จะมีจุดให้ถ่ายรูปนะ งั้นเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ ในรถเราจอดอยู่ตรงนู้น มันก็พอมีบินบินอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าไป ตรงที่มี ระเบียงดีกว่า จะได้เห็นน้ำด้วย
ก็มาถูกทางแล้วนะ ก็เป็นทางที่เลี้ยวมาตอนแรกเลยอะแต่ว่า ขับไป ไกล เพราะไม่รู้ไง ไปถึงเป็นฟาร์มเลยไม่เห็นมีน้ำเลย ก็เลยเลี้ยวออกมาแล้วก็ไปตรงจุด Visitor Center เมื่อกี้นะคะ มาไม่เสียเที่ยวแล้ว เดี๋ยวก็เจออีกแป๊บเดียว
ไง ข้างหน้านั่นไง ไงแล้วแล้วเราก็มาถึงจนได้ เย้ดีใจที่สุดเลย เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนู่น
แต่กล้อง มาเหมือนมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหม
เราก็มาถึงจนได้นะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูกันดีกว่าเด้อ ตอนนี้อยู่ลานจอดรถนะคะ เมื่อกี้นี้ อยู่ข้างบนฝั่งนู้นอะนะก็วนมา ก็มีคนเขา มาถ่ายรูปอยู่เยอะเหมือนกันนะ ไปเลยไปเลยไปดูกันดีกว่า ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ไม่คิดว่าจะได้มา เดี๋ยวเราดูบริเวณรอบๆกันก่อนนะ โหย คนข้างล่างเยอะเลยเห็นไหม มีตกปลาด้วยตรงนู้นน่ะ สังเกตดูฟ้านะ
นู้นเขาตกปลา
วันนี้อากาศดีไม่หนาวมาก คนถ่ายรูปเยอะเลยเห็นไหม ดูสิ เยอะแยะเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกับเขาเหมือนกัน ก็มีบินอยู่นู่นน่ะ
ไงคนเยอะแยะเลย
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างด้วย เพราะเราไม่มีเลนส์ใหญ่ ต้องไปใกล้ๆหน่อย นี้ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ เยอะเลยเห็นไหมเยอะแยะเลย คนเขามีแต่เลนส์อันโตๆอ่ะ เราไม่มีโตๆ เดี๋ยวก็ดูแล้วกันว่าเราจะได้ภาพยังไง ใช่ <laughs> เห็นไหม มีแต่เลนส์โตๆทั้งนั้นเลย เห็นเลนส์ไหม เราไม่มีเลนส์อย่างนี้หรอกนะ เรามีแต่เลนส์อันเล็ก แต่ไม่เป็นไร พอได้ ใช่ นะแต่ละคนมีแต่อันปิ๊กๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ของเรากระจอกกระแจ๊ก ดูนะคะนี่ภาพของ
ดูนะ
ของกล้องคนอื่นเขานะ เขามี เลนส์ uh, what lens you use again? four hundred five hundred เลนส์เขาห้าร้อยนะ อันเบลอเลยนะ ของเราอ่ะ ดูของเรานะ <laughs> ของเรานิดเดียวสามร้อย ต่างกันต่างกัน ดูภาพนะคะ แจ่มเลย That's good.
แล้วเราก็ได้ที่แล้ว
เห็นไหมนกบิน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  แต่ว่านานๆ นานๆ นกอินทรีจะมาสักที
ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะหนาว จะกลับบ้านแล้วค่ะ ถ่ายรูปก็ ก็มีติดบ้างนะ ทั้งนก นางนวลนกอินทรีแต่ว่า ไม่ได้เข้าโฟกัสเลย นะคะ นี่ไงเห็นข้างหลังไหม ก็ยังมีคนอยู่นะคะ เขื่อนข้างหลังเห็นเปล่า โอเค แล้ววันนี้ก็กลับบ้านก่อนนะคะ แค่นี้นะ